นี่ดูบอย <laughs> สู้เต็มที่ โอ้โห โอกาสหน้าหวังว่าคงจะได้ร่วมทริปกันอีก
อ๋อ อย่างนี้ มองดูมันสวยหมดเลย
อ่าตอนนี้นะครับเราก็ได้ย้ายหมาย ลอยอินทรีแล้วนะครับไปหมายใหม่ นี่ก็ผมก็นั่งอยู่ท้ายเรือสบายๆนะครับ สิบโมงกว่าๆ ไตบอกเปลี่ยนหมายแล้ว ตอนนี้พี่มานะก็ ล้างหน้าล้างหน้าล้างตา เมามาทั้งคืนเพิ่งตื่นนี่แหละมาวันนี้ไม่ทำอะไรแล้วกินอย่างเดียวเลย นี่ครับนั่งท้ายเรือเรือสะดวกสบายนะครับ กว้างขวางดีท้ายเรือนะใครสนใจนะโห คลื่นลมก็ดีนะครับวันนี้สบายสบาย มีความสุขมาก นี่นะครับ เรือก็วิ่งไปเรื่อย มองไปเกาะแก่ง นี่นะครับ จะเห็นเกาะเห็นอะไรนะครับ ท้องฟ้าก็รู้สึกจะขมุกขมัวนิดนึง แต่ก็โอเคอะ บรรยากาศอย่างนี้ หาได้ยาก เรือกว้างขวางใหญ่โต สิบคนนี่สบายสบาย นี่ผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนข้างในนะครับนี่ที่นอนมีตั้มนอนอยู่ อันนู้นก็จะเป็นมองเห็นนะครับไต ทางนาเรือ สะดวกสบาย อันนี้ก็ท้ายเรืออันนี้ที่ทำครัว นี่ อันนี้พี่มานะเข้าไปแล้ว คือก็นอนกันตรงนี้แหละครับนั่นน่ะเอกเขนกแล้วใช่ไหมนั่นโอ้โหเป็นไง สบายครับใครอยากมานี่มาได้เลย นอนข้างในได้สี่ห้าคนเนี่ยอย่างสบายๆนะครับ ห้องน้ำก็สะดวกสบาย อันนี้ก็เป็นถังใส่น้ำนะครับท้ายเรือนะครับ ปลาไม่กินก็ย้ายหมาย สายบอกอยู่ไปทำไม เรามาตกปลาไม่ใช่มานั่งคุย ไม่ได้มากินเหล้านะครับ กินเหล้าก็ต้องไปโน่นร้านคาราโอเกะ ผู้ใดที่สนใจนะครับอยากจะมาก็ มาได้เลยนะครับ มาเที่ยวมาสัมผัสกัน แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตกลางแจ้งนั้น มันจ้าบขนาดไหน อันนี้ก็พอดีแผ่นที่สองแล้วนะครับ ก็คงจะ หมดเวลาเพียงอยู่เพียงแค่นี้